สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องของ พุทธ ครุการาม เป็นช่องของวัดป่าพุทธ ครุการาม ตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยไร่ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ วันนี้วันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมีภาพบรรยากาศกิจกรรมต่างๆนะคะ เริ่มแต่ตอนเช้า แปดโมงครึ่ง จังหันเช้า ฟังพระธรรมเทศนาหลวงพ่อ เสร็จแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารกันนะคะ
ทานอีกแล้ว เห็นเขาเจ้าถวายบาตรจีวร ถวายผ้าไตร ถวายห่มรองเท้า เขาคิดใส่เจ้าของทันทีเลยของกูมีหรือยังนอนของกูมีหรือยังนอน
วันนี้หลวงพ่อเทศเรื่อง เอ่อ บุคคลบางจำพวกที่ เป็นพวกที่ชินชามองคนอื่น ก็ได้เป็นแค่ตำหนิเขา เวลาเห็นเขามาทำบุญให้ทาน ทำสมาธิภาวนา ก็มีแต่ตำหนิเขา ติดตามชมคลิปเต็มๆได้นะคะใน YouTube ซึ่งแอดมินได้อัปโหลด อัปโหลดเรียบร้อยแล้วค่ะ ช่วงสายๆก็จะมาอัปเดตในเรื่องของทางจงกรมของ ญาติธรรมหรือของฆราวาส ที่ทำขึ้นมาเพื่อจะได้ปฏิบัติกันนะคะ ก็ ต้องขออนุโมทนากับ น้องเย็น แม่ยิ้ม น้องเท่ ที่ได้ร่วมกันทำทางจงกรมนี้ขึ้นมานะคะ ค่ะ สาธุ สาธุ อนุโมทนาสาธุนะคะ ในคลิปก็จะมีการพูดจาหยอกล้อกันนะคะ ซึ่งเป็น เป็นบรรยากาศที่แบบอบอุ่นมากค่ะ เราจะรักกันแบบแขนขาอวัยวะทุกส่วนของร่างกาย เราเป็น เราเป็นมากกว่าพี่น้องกัน เราเป็นมากกว่าญาติธรรมกัน นะคะ
ทำทางเดินจงกรมนะเจ้า รอทำทางเดินจงกรมไว้ให้เธอนะเนี่ย เข้าใจไหม
เดินจงกรมไว้รอ
ใช่แล้วทางเดินจงกรมไม่รอไอ้แต้ว
เจ๊แต้ว
เวลาไอ้แต้วมาจะได้มี แล้วเราก็เอา เอาอะไรอ่ะ เอา
เดี๋ยวสิดูมาดิ
ขณะ
ต่อยโคเวฟสิบห้าโล
ขณะ ขณะนี้ช่างเย็นกับช่างเท่ กำลังทำการ วางอิฐ ที่จะทำทางเดินจงกรมนะคะ วางก้อนอิฐแล้วเราค่อยปรับพื้นค่ะ ช่างจิตอาสาจำเป็น ช่างเย็นกับช่างเท่กำลังทำจ้ะ น้องแต้ว
ลักษณะของทางเดินจงกรมนะคะ หลังจากที่เราเอาอิฐบล็อกมากั้นเป็นแนวยาวๆ ขุดหลุม ขุดเป็นยกเป็นร่องนะคะ ให้เป็นทางยาว สามสิบสอง ก้าวนะคะ จากนั้นเราก็จะมีหลังคาแล้วก็มุ้ง มุ้งเขียวนะคะ กั้นโดยรอบเพื่อป้องกันแมลง ยุงแมลงนะเยอะค่ะ ช่วงคลิปถัดไปก็จะมีการบรรยายเสียงโดยพี่หอมหอมค่ะ
เวลาสิบหกจุดหนึ่งเก้า จะจบแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จภายในสองวัน อ่ะให้ดูโฉมหน้าคนทำนะคะ เย็นยิ้มเท่ ทางเดินตรงนี้สวยมาก ไม่ใช่สวยอะไรนะคะ ต้นไม้ มีต้นไม้ร่มครึ้ม เวลาทำเสร็จจริงๆต้องเอา มุ้งเขียว ตะข่ายเขียว มาหอม มาล้อม กันยุงและแมลง แมลงหวี่ แมงขี้นากหลายโพดหม่องนี่ ยุงนำ
ภาพที่เห็นเป็นดอกกระเจียว ผลผลิตมาจากสวนตาดเค็งหรือสวนพุทธ ครุการามนะคะ มีต้นแมงลัก มีต้นมะละกอ ถั่วลิสง ต้นมะม่วง ถั่วฝักยาว ต้นลิ้นจี่ สวนผลไม้นะคะ มีหลากหลายชนิดค่ะ ปลูกเอาไว้ เพื่อไว้ปรุงอาหารภายในวัด แล้วก็ไว้แจกญาติธรรมที่มาปฏิบัติเป็นของฝากของกินนะคะ ด้วยเจตนาของหลวงพ่อเอาไว้เพื่อเป็นทานนะคะ ทานมนุษย์ทานให้กับมนุษย์ให้กับคนสัตว์ ทั้งหลาย
สัม เอวเมตัสสะเจวรัสสะ กันทัสสะสะ อปราทังขมะขเมพันเต อุกาสะทวารัตเยนะขตัง สัพพังอปราทังขมะขเมพันเต อุกาสะ มิพันเต นมัตถุพุทธานัง
นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา
นะโมสัพพัญญุตญาณะ
สิทธิกิจจังสิทธิกมังสิทธิจาริยะตถาคโต
อิทัง ปุญญพลัง อุทิสะ สัพพสัตตานังภวันตุเต
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทำวัดเย็นสวดมนต์ เสร็จแล้วก็อุทิศบุญ ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จากนั้น ก็พักยกด้วยการสนทนาธรรมกับหลวงพ่อ สักพักหนึ่ง จนถึงเวลาประมาณสองทุ่ม ก็ ฟังพระธรรมเทศนาหลวงพ่อต่อต่อด้วยการปฏิบัตินั่งสมาธิวิปัสสนาค่ะ ทั้งหมดก็คือภาพบรรยากาศของวันนี้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ